สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราอยู่ที่หน้า ศูนย์เคธี่เซ็นเตอร์อุดรธานีนะคะ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะคะที่มีการจัดประชุม hall meeting เล็กๆนะคะที่สาขาค่ะ เรามาดูภายในบริเวณสาขากันค่ะนี้ค่ะ ประตูทางเข้านะคะก็เป็น ป้ายติดที่หน้าร้านนะคะ เป็นในส่วนของเจ้าของค่ายมือถือนะคะ ค่ายของคนไทยล่าสุดนะคะ เป็นรูปมาดามมอสเตนะคะที่เป็นพรีเซนเตอร์โดยตรงของค่ายเลยค่ะ ภายในศูนย์ก็จัดตกแต่งได้สวยงามมากนะคะ มีตู้เติมเงินนะคะ ตั้งไว้สำหรับเป็นตัวอย่างให้กับทีมงานได้สาธิต วิธีการใช้ตู้รวมทั้งเติมเงินเติมแพ็กเกจและมีบริการชำระบิล ค่าสาธารณูปโภคต่างๆ มากกว่า 300 รายการนะคะ ในเมนูของตู้ค่ะยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามาใช้บริการที่สาขาค่ะ วันนี้วันที่ 15 16 นะคะ วันหวยออกนะคะ วันนี้รวยวันนี้รวยนะคะเบอร์ซิมเคโฟของ ทางศูนย์ก็เหลือเพียงไม่กี่หมายเลขนะคะสำหรับท่านไหนที่ต้องการอยากจะรับเบอร์สวย เบอร์ดี เบอร์ทำเงินมีซิมเคโฟ มีเงินเข้าทันทีกับโปรเจกต์ตู้เติมเงินเคที่ปันสุขนะคะ ก็รีบๆนะคะ เลือกเบอร์จองเบอร์สวยได้เลยค่ะ พร้อมเปิดเบอร์ลงทะเบียน รับโปรโมชั่นพิเศษค่าโทรคูณ 2 ด้วยค่ะ